น้ำหน้าอย่างคุณนี่มีรถขับด้วยเหรอ ฉันนึกว่าคุณนั่งวินมาซะอีก
แล้วน้ำหน้าอย่างผมมันจะทำไมเหรอครับ ผมจะบอกอะไรไว้ให้นะ ยังมีเรื่องของผมอีกหลายเรื่องที่คุณยังไม่รู้ แต่คุณก็ด่วนตัดสินผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน
นี่พีทคุกกี้ฉันเพิ่งอบเสร็จใหม่ๆลองชิมสิ
น่ากินอ่ะกินหน่อยนะ
ให้กินปะ เป็นไง
อืม อร่อยอ่ะ
อ๋อใช่ไหม
แกนี่มีฝีมือนะเนี่ย สมกับเป็นแม่ศรีเรือนจริงๆเลย น่าล่ะแกถึงขายออก
เอาอีกแล้วหน่อยไม่เลิกเลยนะแกเนี่ย
อ้าวก็กลุ่มเราอะขายออกกันหมดแล้วนี่ เหลือแต่ฉันเนี่ยค้างเติ่งอยู่บนคาน แต่ไม่แน่นะ พรุ่งนี้ฉันอาจจะขายออกก็ได้
ทำไมมีอะไรดีๆไหนเล่ามาสิ
ก็ พรุ่งเนี้ย ฉันจะไปเดทกับผู้ชายคนหนึ่งอะดิ
ไม่ตายแล้ว ไหนเขาเป็นใครชื่ออะไรแล้วเจอกันที่ไหน
โอ้ยตอบคำถามไหนก่อนดีเนี่ย อืม
เอาหน้าเล่ามาเหอะอยากรู้
เขาชื่อป๊อตเราเจอกันในโปรแกรมแชทอะ
ฮะโปรแกรมแชท แอปหาคู่เหรอ เฮ้ยแกไว้ใจได้เหรอ
คือตอนแรกฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ แต่ฉันก็เลยแบบลองพิสูจน์หลายๆอย่างอะแล้วก็ตอนเนี้ยฉันก็รู้แล้วว่าเขามีตัวตนจริงๆ ฉันก็เลยว่าจะไปเดทกับเขาดูอะ
เอ้ยตื่นเต้นแทนอ่ะแล้วเขาทำงานทำการอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็น พนักงานบริษัทอะ
พนักงานบริษัทเหรอ ไหวเหรอวะแก
เออดูไม่ค่อยดีใช่ไหมแก แต่ทำไงได้อะก็ ลองไปออกเดทดูก่อน แล้วถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคก็เดี๋ยวค่อยบอกปัดไปอะอืม
อืมก็คงต้องอย่างนั้นแหละแก พีทฉันขอให้แกได้เจอคู่เร็วๆนะฉันเอาใจช่วย
ขอบใจนะ
ให้ลงจากขานสักทีนะ
ตื่นเต้นมากเลยอะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
อืมเออ อร่อยอะ อ่า สวัสดีค่ะ เอ่อพีทมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนอะคะ
อ๋อ อ๋อผมเห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมเดินไปหานะครับ ครับ สวัสดีครับคุณพีท ผมป๊อตนะครับ
เออ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ อืม ผมไม่ได้มาเลทใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่เลยค่ะพีทมาก่อนเวลาเองอะค่ะกลัวรถติด
อ๋อ โอเค อืม นี่ก็จะเที่ยงแล้วเราสั่งอาหารกันเลยไหมครับ
อ๋อค่ะ
น้องครับ สั่งอาหารหน่อยครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
คุณพีชจะรับอะไรเพิ่มไหมครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
แม่แล้วค่ะ
ไม่ละครับ ขอบคุณครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
เออแล้วป๊อตทำหน้าที่อะไรในบริษัทเหรอคะ
อ๋อ ผมก็ทำทุกอย่างแหละครับ ผมเป็น General Bay
General Bay <laughs> ไม่เห็นตลกเลยอะค่ะพี่นึกว่าคุณจะทำตำแหน่งดีๆเงินเดือนสูงๆซะอีก
อืม แล้วไอ้เงินเดือนสูงๆของคุณพีทเนี่ยมันเท่าไหร่เหรอครับ
ก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นในอนาคตจะได้แตะแสนไงคะ
อ๋อ ผมเงินเดือนไม่ถึงแล้วครับ ระดับนั้นน่ะมาระดับเฮด ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นแค่ General Bay
เออแล้วที่บริษัทคุณนี่เขาให้แต่งตัวอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะ
เขาก็ไม่ถึงกับอนุญาตหรอกครับ แต่ผมใส่เอง มันสบายดีอะ
แต่พี่ว่าไอ้รองเท้าแตะนี่มันไม่ work นะคะ
ทำไมอะครับ เย็นสบายดีออก
อ๋อ เหรอคะ สบายก็สบายค่ะ เฮปโปอยู่ไหนเนี่ยไหนบอกว่าใกล้ถึงแล้วไง
มาแล้วมาแล้วเป็นไงบ้างอะแกทำไมทำหน้าแบบนี้
แกทำไมฉันต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยเนี่ย
ไหนแกลองเล่ามาซิอีตาป๊อตมันเป็นยังไงทำไมแกถึงได้นอย
เอาตั้งแต่แรกเลยไหม คือแบบ สภาพเสื้อผ้าหน้าผมนี่คือยุ่งเหยิงเหมือนนั่งวินมาเลยอะแก นี่เลยที่สำคัญนะเพราะคุณลากแตะมาเดทแรกด้วยจ้า สงสัยจะไม่รู้จักคำว่ากาลเทศะ แกดูฉันสิฉันถอยเสื้อใหม่มาเพื่อเดทแรกเลยนะแก
ใช่ มันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่แหละยังไม่พอนะ นางบอกว่าทำงานเป็น General Bay เงินเดือนไม่ถึงหกเจ็ดหมื่นน่ะ
ฮะอะไรนะทำงานเงินเดือนไม่ถึงหกเจ็ดหมื่นเนี่ยนะ
เออก็ใช่อะสิ จะมีดีก็แค่หน้าตาที่พอไปวัดไปวาได้อะแล้วก็ เลี้ยงข้าวฉันไม่ปล่อยฉันควักเงินจ่ายเองอะ แป๊บนะโทรศัพท์อะ แก อิตาป๊อโทรมา
รับเลยแกรับเลย
ว่าไง พรุ่งนี้จะชวนฉันไปกินข้าวเหรอ <laughs> ยังมีหน้ามาชวนสาวไปกินข้าวอีกเหรอ ขอโทษนะ ฉันไม่ไปอ่ะ ทำไมอ่ะเหรอ เพราะว่าฉันรับไม่ได้กับสภาพของคุณไงป๊อต คุณน่ะมันแต่งตัวซอมซ่อ แถมยังลากแตะมาเดทแรกกับฉันอีกอ่ะ เชิญคุณไปหาคนที่เหมาะสมกับฐานะอย่างคุณได้เลยนะ ส่วนฉันอ่ะ ขอบาย
ดีแล้วแกทำถูกแล้วผู้ชายแบบเนี้ยแกต้องหนีไปให้ไกลๆนะ
เจ็บใจอะแก ฉันนึกว่าจะมีคนมาสอยฉันลงจากคานซะอีกอะ
อย่าน้อยอย่าน้อยเดี๋ยวทำคุกกี้ให้กิน เป็นไงช้อปปิ้งแล้วสบายใจยังอ่ะ
อืม
เนาะ
แก นั่นไงแต่ป๊อตที่ฉันเล่าให้ฟังอะ
คนเนี้ยนะโทรมลากแตะจริงๆด้วยอ่ะดีนะที่แกปฏิเสธไปอ่ะ
นี่รถคุณเหรอป๊อต
ใช่ นี่รถผม
<laughs> น้ำหน้าอย่างคุณนี่มีรถขับด้วยเหรอ ฉันนึกว่าคุณนั่งวินมาซะอีก
แล้วน้ำหน้าอย่างผมมันจะทำไมเหรอครับ ผมจะบอกอะไรไว้ให้นะ ยังมีเรื่องของผมอีกหลายเรื่องที่คุณยังไม่รู้ แต่คุณก็ด่วนตัดสินผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน
เดี๋ยว หมายความว่าไง
ตอนนี้มันคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะครับ เพราะผมก็ไม่คิดจะสานต่อกับคุณตั้งแต่คุณบอกปัดผมไปแล้ว ผมกำลังไป อีกประมาณสิบนาทีน่าจะถึงออฟฟิศอ่ะ พวกคุณเริ่มการประชุมกันไปก่อนเลย
ทำไมเขาต้องรอประชุมกับคุณด้วย
ก็เพราะผมเป็นเจ้าของบริษัทอะดิ
<laughs> เจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทเลยแต่งตัวอย่างนี้
ยังมีอีกหลายอย่างในโลกนะครับ ที่คนโลกแคบอย่างคุณยังไม่รู้
แก แกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม
แกอดได้เจ้าของบริษัทเป็นแฟนนะสิ
แถมยังโดนด่าว่าโลกแคบด้วยแก ฉันเจ็บว่ะ
อืมไม่เป็นไรนะ หาใหม่นะเดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวหาให้ใหม่ ใจเย็นๆนะไม่เป็นไรนะ อย่าเศร้าอย่าเศร้า